ความรักก็เหมือนฟัน รักคงมั่นคือฟันแท้ รักร่อแร่คือฟันโยก รักโสโครกคือฟันดำ รักถลำคือฟันเหยิน รักหมางเมินคือฟันห่าง รักร้างคือฟันหลอ รักหงิกงอคือฟันกุด รักบริสุทธิ์คือฟันขาว รักชั่วคราวคือฟันปลอม รักอ่อนซ้อมคือฟันร่วง รักสีม่วงคือ ฟันเกย์ รักจำเจคือฟันซ้อน รักสลอนคือฟันแทรก รักแรกคือฟันน้ำนม รักระบมคือฟันผุ รักคิกขุคือฟันกระต่าย รักสลายคือฟันหลุด รักชำรุดคือฟันสึก รักเจ็บลึกคือฟันคุด รักตุ๊ดคือฟันหนุ่ม รักทั้งกลุ่มคือฟันหมด รักสลดคือฟันพลาด รักต่างชาติคือ ฟันฝรั่ง รักปิดบังคือฟันชู้ รักอุดอู้คือฟันช้า รักกะฮาคือฟันเล่น รักไม่เป็นคือฟันดะ รักนะจ๊ะขอฟันธง